ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบ กับ เกษตรศิลปิน อีกครั้งครับ ในช่วงที่โควิด กำลังระบาดหนักนะครับผม วันนี้จะมาเข้าหัวข้อของ 5 ส.สรรสร้างต้านโควิดนะครับผม ส.ที่ 1 ก็คือสะอาด เมื่อเรา ออกไปสัมผัส สิ่งต่างๆ ภายนอกบ้านนะครับผม ภายนอกบ้านไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ต่างๆ เราก็ต้องพก เจลแอลกอฮอล์ล้างมือติดตัวไปด้วยเสมอนะครับผม ก็เน้นการรักษาความสะอาดทั้งร่างกายและจิตใจนะครับผม พยายาม รักษา กายใจของเราให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับผม ก็จะ เป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นด้วยนะครับ ส.ที่ 2 ก็คือ สร้างสรรค์ ก็คือ การปลูกพืช ผัก ที่ปลอดสารพิษ ปลูกสมุนไพร ที่ มีฤทธิ์ ป้องกันและต่อต้าน โรคภัยต่างๆเป็นต้นนะครับผม สิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนเป็น สิ่งสำคัญ เบื้องต้น ที่ เราชาวเกษตรกรสามารถ สร้างสรรค์ได้ทุกคนนะครับผม ปลูกผัก ที่ปลอดภัย ร่วมกับ การปลูก พืชสมุนไพรร่วมด้วยนะครับผม ก็มีหลายตัวครับสมุนไพรของเรามีประโยชน์ มากมายนะครับผม แต่ละตัวก็มีประโยชน์สรรพคุณที่ต่างกันไปครับ ปลูก เยอะๆนะครับผม ปลูกหลายๆตัว ปลูกหลายๆแบบนะครับผม เพราะว่าโรคภัยต่างๆก็มี หลายโรคนะครับ สอที่3ก็คือส่งต่อการส่งต่อหรือ การแบ่งปัน พืชผักอาหารและสมุนไพรให้กับ พี่น้องผองเพื่อนบุคคลอื่นบุคคลร่วมชาติด้วยกันนะครับผมเพื่อนำไปป้องกัน รักษาตนเอง ให้ห่างไกลจาก โรคภัยไข้เจ็บ ต่างๆครับ สอที่4ก็คือ สื่อสาร เมื่อเรามีองค์ความรู้ในการปลูกพืชผักสมุนไพรต่างๆแล้วก็อาจจะสื่อสาร ทาง YouTube เป็นต้นนะครับ Facebook หรือทางโลกออนไลน์ต่างๆได้หลายช่องทางครับผมส่งต่อออกไปให้กับ เพื่อนร่วมชาติให้ได้รับรู้นะครับผม ก็สอที่5สอสุดท้ายนั่นก็คือ สุขสันต์ เมื่อเรามี จิตใจดีร่างกายดีมีอาหารที่ปลอดภัย มีพืชผักมีสมุนไพร ที่ปลอดภัยที่ ช่วยป้องกันบำบัด โรคภัยต่างๆแล้ว เราก็จะมี ความสุขสันต์นะครับผม และก็มีสุขภาพดี กันทั่วหน้าต่อไป ได้อย่างยั่งยืนครับผม ก็สำหรับวันนี้ เกษตรศิลปินขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ